สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะฮะช่องของเกษตรก้าวนําทางครับผม กับงานทุ่งศรีเมืองนะผู้ชมนะวันนี้วันที่ 9 แล้วนะครับนะเริ่มมา 9 วันแล้ว <laughs> เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> แอร์เกษตรกำลังยุ่งกับต้นไม้กับร้านอยู่นะครับพอดีเดินผ่านมานะครับนะมีของฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับผู้ชมสำหรับท่านใดที่ชอบ นะครับเกี่ยวกับพวกบอนสีนะครับนะถือว่าคลิปนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับนะกับงานเกษตร งานเกษตรนะงานทุ่งอุดร <laughs> งานทุ่งของอุดรนะผู้ชมนะนี่ ร้านนี้แจ่มเลยนะครับเดี๋ยวจะพามาดูว่า ร้านเขาอยู่ไหนนะครับนะ มันลงตรงนี้มีไม้อะไรบ้างส่วนมากเป็นบอนสีทั้งหมดเลยนะครับไปดูครับ อ่ะมาครับท่านผู้ชมนะ ที่เขาอยู่ตรงนี้เจ้าของร้านนี่เองนะครับ
ครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มาดูว่าบอนสีมีอะไรบ้าง
อ่า มันก็มีแบบก็ไม่ตัวอะไรตัวอะไรนะฮะก็ธรรมดานะฮะ
ตัวบอนเก่าเลยเนาะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับ
ที่ผมเห็นที่ผมจะมาถ่ายนี่คือมันมีบอนเก่าโบราณอยู่ตรงนี้ไงครับ
อ่า อืม
ตอนนี้บอนแลบอนอะไรมันก็ มีสวยๆมีบอนใหม่ๆมาเยอะแต่ว่า
อืม
บอนโบราณเนี่ยมันมีมนต์ขลัง
เอกลักษณ์นะครับเขามีเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ ใช่
คือบอนออกมาใหม่นี่คือว่ามันคล้ายกันมากฮะถ้าไม่ดูจริงคือแยกไม่ออก
ดู ครับ
<laughs> ครับคือส่วนต่างมันจะน้อยไงฮะ
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูทางนั้นสักหน่อย
ครับ ครับเลย
วันนี้มีแต่ฟอร์มใหญ่ๆนะผู้ชมนะเดี๋ยวให้พี่เขานำไป
อ่าครับครับ
อ่ะมีอะไรบ้างอันนี้ติดป้ายอย่างนี้
อ่า
ตัวนี้เป็น
ราหูอมจันทร์ครับ
ราหูอมจันทร์ผู้ชมครับ
ครับ ครับราหูอมจันทร์นะฮะ แล้วก็สายแม่พันธุ์นะครับ
สวย ตัวนี้นะครับ
ครับสายแม่พันธุ์
อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่ราหูอมจันทร์
ราคาอยู่ที่1,000ฮะ อันนี้ยกได้ก็ยกไม่ยกก็เอาไว้ทำพันธุ์ต่อฮะ
1,000 <laughs> เอามาแบบ
ครับ
แบ่งปันในการรับชมนะผู้ชมนะ
ครับก็เอามาโชว์ไว้ก็ขายลูกครับลูกเขาครับ
ครับ
ลูกก็ 50 บาทนะฮะ
อู้สวย อลังการมาก
ครับ
ตอนนี้ไซส์
ลูกตัวเล็ก
กระถาง8
นะฮะ
เนาะ
ครับ
อ่ะไปดูต่อ
ครับ
ตัวนั้นไม่ใช่ใช่ไหมพี่
ตัวนี้เป็นมหาอำนาจนะครับ
ตัวนี้เหรอครับ
ใช่ครับมหาอำนาจฮะ
อ๋อ
ตัวบอนดำฮะบอนดำก็จะโอ้โหถ ถ้าแก่มายิ่งจะดำฮะ
จะดำกว่านี้
ดำแทบสนิทเลยแหละเมื่อ
แต่ดูลักษณะตัวนี้น่าจะเป็นใบหนาเนาะ
หนาเลยครับหนา ทรงเขาจะหนาและก้านเขาจะแข็งมาก
ครับ
บอนดำฮะ
อู้หลากหลายท่านผู้ชมครับ
ครับ
บอนตัวนี้เป็นฟอร์มเต็มแล้วนะ
อันนี้ก็ยังเราต้องรออีกสักหน่อยนะฮะยังไม่เต็มเท่าไหร่ครับ
ยังไม่เต็มเท่าไหร่แต่
น่าจะเต็มใบมากกว่านี้
ก็หลุดจากไซส์
ก็พอสวยนะครับตอนนี้ก็พอสวย
รุ่น baby มาแล้ว
ครับครับ
เพราะว่าสีเขาขึ้นเต็มแล้ว
ใช่ครับ แต่เขาจะออกจัดกว่านี้อยู่
ตัวนี้200เองนะทศกัณฐ์
ใช่ครับ ต้นใหญ่ฮะต้นใหญ่ครับใบใหญ่
ฟอร์มใหญ่ เป็นหัวใช่ไหมพี่
ครับอันนี้เป็นหัวครับ
เป็นหัวเนาะ
หัวครับหัวหมดเลยฮะ แต่นี่ฟอร์มกอก็จะ 500หลายต้นหน่อย
ครับ มีหลายไซส์เลยราคาเริ่มตั้งแต่
ครับ 50 บาทครับ
50 บาทขึ้นไป
20ก็มีนะ20นี่เป็นลูกไม้ครับ
ครับ
ได้ครับ20 บาท
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าร้านเดี๋ยวค่อยไล่กลับคืนมาแต่มีไม้สวยๆเยอะนะผู้ชมนะ
ครับครับฮะ
อ่ะไปดูก่อนว่า20 บาทเป็นยังไง
ครับ
อ่ะ
เชิญครับเชิญครับ
นี่ดูไปดูไซส์ 20 บาทก่อนผู้ชมครับ ตรงนี้งานทุ่งนะ ถ้าใดสนใจก็สามารถที่จะมาชมได้นะครับผู้ชมนะ ร้านอยู่ตรง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรนะครับตรงนี้เลย
ฝั่งตรงข้ามเลยครับ
อยู่หัวมุมตรงข้ามครับ
20 บาทก็มี
อันนี้ 20 บาท
ใช่ครับก็ลูกค้าเอาไปเยอะแล้วฮะก็เหลือไม่มากฮะ
อ๋อ 20 บาท 20 บาทจะเป็นลักษณะนี้
ครับ คือเอาไปลุ้นเอาฮะ
มีหลายตัวมีหลายตัว
สายลุ้นครับ
อ๋อ20 บาท
ครับ แล้วก็มี
ขยับขึ้นมาก็จะเป็น
3 ต้นร้อยครับ
อันนี้3ต้นร้อยนะครับ
อันนี้จะมีชื่อครับชื่อ
อันนี้มีชื่อเนาะ
ครับมีชื่อ อย่างเป็น
ในนี้จะมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีหงฟ้านะครับอันนี้หงฟ้าก็สวยนะหงฟ้าแล้วก็มีเทพบุตรราตรีนะฮะพวกเนี้ย
อ๋อ ครับ
เพชรสุวรรณโชติก็มีนะฮะนิดๆหน่อยๆนะครับหลายตัวอยู่ครับ
ครับ อันนี้นะ3ต้นร้อยนะ
ครับ3ต้นร้อยครับ
แล้วก็ไซส์ที่ขยับขึ้นมาก็จะเป็นไซส์50 บาท
ใช่ครับ50 บาท
50 บาทก็จะเป็นอ๋อขยับกระถางขึ้นมาหน่อย
ครับก็จะเป็นลูกไม้ด้วยครับลูกไม้
ไซส์โตขึ้นมา ครับ โอ้ลูกไม้มีแต่สวยๆนะ โอ้
ไอ้ตัวนี้ก็ลูกไม้นะฮะ
ตัวนี้เหรอครับ
ใช่ครับอันนี้ผมตั้งชื่อลอยไว้แล้ว
อ๋อทับทิมนาคา
ใช่ครับ เพิ่งอยากมาปล่อยที่นี่นะ แต่ลูกมันนี่ก็ไม่เหลือแล้วฮะ
อันนี้นี่คือ ต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่แต่
ใช่ครับนี่คือฟอร์มแม่เขาเลยฮะ
เราอยากเห็นต้นลูกว่าเขาเป็นยังไงนะ
ต้นลูกเขาไม่มีแล้วก็โตหมดแล้วฮะไล่กันนะครับ
อ๋อ
ครับคือไล่กันเลยก็โตเร็วมากนะฮะ
นี่นะครับ
ผมชอบที่ทรงใบเขาสวยมากครับทรงใบสวย
ใบใหญ่ ใบใหญ่ คล้ายๆกับอะไรนะ
มันก็หลายตัวนะแต่ ทีนี้มันก็คล้ายอยู่แต่ว่ามันไม่เหมือนซะทีเดียวนะ ครับ
บอนสีมันจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะ
ครับไม่เหมือนนะฮะ
คล้ายๆกัน
ครับ
เพราะมันเวลาเขาไล่
ครับ
ตามไอ้ step ในการ
ครับ
จากลูกจากแม่เนาะมันก็จะ
อาจจะแตกต่างที่จมูกหรือปลายใบหรืออะไรประมาณนี้นิดหน่อยๆนะฮะประมาณนี้
ครับครับ อันนี้เป็นทรงใบ
ผม
ไทยหรือว่าใบอะไรพี่
น่าจะ ใบไทย
ใบไทยไหม
ใบไทยได้แล้วใบไทย
แต่
ทรงรูปหัวใจอ้าว
หูเขาโอ้ หูกว้างมากเลยนะ
ใช่ครับหูก็ลึกครับ
สูงแน่เนาะ
นะฮะ
สวยสวยอู้ลักษณะ ใบสวยมากเลย
ครับ
ลายคล้ายๆกับวังทองนะจุ๊
อ่าคือทรงรูปใบเขาสวยฮะ
แต่ว่า หลบ เข้าไปข้างใน
รูปใบเขา
อันนี้ที่สวนของที่สวนเอง
ใช่ครับใช่ฮะ
อันนี้พี่เอาอะไรผสมกันถึงได้ตัวนี้
โอ้มันก็หลายตัวนะทีนี้มันหลายรุ่นด้วย
อ๋อแล้วก็เรามาคัดเอาตัวเด่นๆมา
<laughs> ใช่ครับใช่คือตัวไหนที่ว่ามันเข้าตาก็คัดไว้ก่อนนะ
ครับ ตัวนั้นก็เป็นรวยวนฟ้า
ใช่อันนี้รวยลมฟ้านี่กระดูกขาวฮะ
ดูขาว
นี่กระดูกเขียวนะ
อ่ะเดี๋ยวขยับเข้าไปข้างในนี่เอามา
ตัวนี้ ตัวครับ
อู้ฟอร์มใหญ่มีนะผู้ชมนะดูดิ
ครับ นะ <laughs>
ฟอร์มใหญ่มีนะ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้
ลูกไม้เหมือนกัน
ใช่ครับลูกไม้
คล้ายๆกับอันนั้นเนาะ
อ่า
ไอ้อะไรนะ นาลาย
ใช่ครับ
เนาะ
อันนี้ไม้ปีที่แล้ว
แต่ว่ากระดูกเขา
ปีที่แล้ว
ขึ้นนี้
ลูกกำลังออก <laughs> ใช่ครับบอนกาบ
ตัวนี้เป็นบอนกาบ อันนี้ก็ลูกไม้เหรอครับ
ใช่ครับลูกไม้เหมือนกันฮะ
สีมงคล
ใช่ครับ
อันนี้พี่ตั้งเขาตั้งชื่อลอยๆไว้
ตั้งชื่อลอยไว้ก่อนฮะครับ
อ๋อ
ครับจะได้เวลาลูกค้าถามจะได้บอกถูกว่าชื่ออะไร
เดี๋ยว ครับชื่ออะไร
<laughs> ถ้าบอกลูกไม้อย่างนี้ลูกค้างงเลย
ดูหลอดดินี่ หลอดกำลังขึ้นสวยๆเลยตัวนี้แค่100
ครับ
บาทเองนะครับ
ใช่ครับ ดำๆฮะลูกดำๆ
ไซส์กระถาง 5มีกระถาง5 กระถาง6
หกหก หกครับหกนิ้วนี่ฮะ
ครับ สวย
อันนี้ก็เป็นมหาบัณฑิตหรือเจ้าเห็ดนะครับ
ๆองค์หญิงทอฝันดำเหรอพี่
นี่ฮะ ครับ
องค์หญิง
ผมรับมาเป็นองค์หญิงไง
ดำเหรอ อ๋อ
ที่ผมรับมาเป็นองค์หญิงทีนี้มันไม่ป้ายไม่อะไรเลยก็เป็นดำไปเลย
ครับ
<laughs> ก็เอาดำใส่เลย
ก็เลยกลายเป็นองค์หญิงดำไปเลย
ครับ
องค์หญิงดำนี่ไม่ใช่ง้อดำนะจุ๊
ไม่ใช่
อันนี้ประชาชนน่าจะรู้กันอยู่ลายนี้นะ
อ๋อ
โอ้โห
อันนี้ก็ออกดีอยู่นะ
ตะกอนไม่ใช่ธรรมดานะ
ออกดีอยู่นะ
แต่เราทุกวันนี้ก็ยังนิยมอยู่ครับยังนิยมอยู่
ครับก็ยังขายได้ครับขายได้ฮะถ้ามีก็คือทำจำนวนเพิ่มไปเลยฮะขายได้ตลอดครับ
ครับ ฮะแต่ว่าราคาเขาอาจจะ
อาจจะมาใช่ฮะ100
drop ลงมานิดนึง
200ก็ว่ากันไปครับ
ครับ แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดว่าใครมีขายอยู่ตอนนี้ก็คือ ต้องทำจำนวนได้เยอะแล้วล่ะ
ใช่ครับ
ไม่ขาดทุนแล้วล่ะนะที่เราซื้อมาถูกต้องไหม
คือลูกค้าออฟไลน์เนี่ยเขาก็ยังซื้อได้อยู่นะฮะ
อันนี้
100 200ขึ้นไปได้อยู่ แต่ถ้าในเพจก็ตรงนี้ตอนนี้คือ
ไก่ตัวนี้ไก่ฝรั่งใช่ไหมพี่
<laughs> มันนั่น ครับ ไม่อันนี้ไก่แก้วตัวงามครับ
เหรอ
ไก่แก้วตัวงามนะฮะกำลังสวยครับกำลังเป็นสาวเลยครับ
ครับกำลังสวย
ใครชอบสาวๆก็มาเอานะครับ
แต่ เลี้ยงยากไหมพี่ไก่แก้ว
มันก็จะว่าก็ยากก็ยากนะ
จะว่าง่ายก็ง่าย
ใช่ครับ
เหมือน
คือเขาถ้าเขาได้โตแล้วมันก็ทุกอย่างฮะ
เส้นผมบางภูเขา
ถ้าเขาได้โตแข็งแรงเขาก็โต
มีลูกค้าหลายๆท่านบอกว่าโอ้โหเลี้ยงไม่ได้เลยครับไก่ตัวนะไก่ตัวนี้นะ
เจริญไปเรื่อยๆครับ นะฮะ เพราะใบเขานิ่มอ่อนด้วยไงฮะมันดูแลยากหน่อยหนึ่งฉีดน้ำแรงก็ไม่ได้นะฮะ
ใช่ใช่ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
ครับนี่ฮะนี่นิดๆหน่อยๆก็ไปเลยฮะ
ลงปุ๋ยก็ฉีดใบก็ไม่ได้
ครับ ใช่ครับบางใบบางมากเหมือนไอ้ม่านนางพิมพ์นะฮะลักษณะเดียวกัน
นี่ตัวนี้ ก็สวยเหมือนกันอันนี้อะไรพี่
อันนี้นางกิรินีเทวีนะฮะ
โอ
นางกิรินี้เทวีฮะ
นี่แหละ
ต้นใหญ่เขาก็มีนะฮะต้นใหญ่
ความขลังของ
ครับต้นใหญ่ครับครับ
ไม้เก่านะผู้ชมนะ
ครับเขาค่อยๆออกมาเรื่อยๆฮะสวยนะต้นโตเขาหน่อยฮะ
อินีเทวี
ใช่ครับ
กำลังกัดสีเลย ความสวย
เนี่ย
อย่างนี้เท่าไหร่พี่กิรินี
อันนี้น่าจะอยู่ที่100 เดียวนะฮะ
100 เดียว
ฮะ100 เดียวก็ประมาณ2-3 ต้นได้นะ
อันนี้จะเป็นฟอร์มไม้สีแล้วคราวนี้
<laughs> ครับ อันนี้ก็โตหน่อยนึง
สวยมาก
กิรินิเทวีฮะ
ทางนี้ก็ อ๋อมีตั้งแต่150
ใช่ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับตัวนี้ลูกไม้ใช่ครับเพชรอัคคีฮะ
เพชร อะไร เพชรอัคคี
ใช่ไหมฮะ ลูกไม้
อ๋อลูกไม้
ลูกไม้ครับ นี่
อู้สวย ตัวนี้
<laughs> อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันครับ
รัตนแก้วตั้งชื่อลอยๆไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่สวยนะตัวนี้สวยนะ ทรงใบดีครับผู้ชมครับนี่
มันคล้ายอะไรนะลินทิพย์ที่ว่าตอนนี้ที่ว่าเขากำลัง
มีกี่ดอก
เล่นกันอยู่ฮะ มันจะคล้ายกัน
แต่เราไม่สวมสิทธิ์นะ
ไม่ฮะ
ไม่เอา
ไม่เอา
เราไม่สวมนะ
คือเอาชื่อลอยไปก่อนนะ
ครับตัวนี้ อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นไอ้ชื่อก็ไม่ดีเท่าไหร่คือทรพีนะฮะ
อันนี้เหรอ
ใช่ครับทรพี
อ๋อทรพีกับทรยศพอๆกันนะ
ทรพีทรพานี่คือว่ามันไม่ค่อย คือว่าแต่ถ้าสวยโอเคถูกใจก็ไม่ว่ากันฮะ
สวยสวยสวยอยู่นะ
ครับ ครับสวยเขาสวยครับ
แล้วใคร อุตริไปตั้งชื่ออย่างนี้นะ
ใช่นั่นแหละ มีทรพีทรพาไงครับว่า น่าจะเปลี่ยนใหม่หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งไงฮะ
ตัวนี้เป็น
จะเรียกอีกชื่อหนึ่ง อันนี้เป็นเจ้าฟ้ากุ้งนะครับ
ฮะ
เจ้าฟ้ากุ้งครับ
นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้เหรอเจ้าฟ้ากุ้ง
ใช่ครับใช่หมดเลยฮะเจ้าฟ้ากุ้งฮะ
โอ้
สีกำลังมาสวยฮะ
คล้ายๆกับอะไรนะ เมื่อผมเห็นผ่านตาอยู่
ครับ
หมอไหม มีหมอตัวหนึ่งที่ใบทรงนี้
หมอมันจะเป็นบอนออกคือว่าป้ายแทบเต็มใบนะ อันนี้มันกัดนะฮะมันกัดมันจะไม่ป้ายหรืออาจจะมีตัวป้ายอยู่ก็ไม่รู้นะ
มันกัดเนาะ ออกทรงออกทรง ได้ติดไอ เมื่อกี้ที่เราเห็นที่ว่าราหูนะผู้ชมนะ
ใช่ครับ
แทบจะคล้ายกัน
แต่สีเขา
แต่ว่าราหูเขาจะเป็นน้ำตาลเข้ม
สีคนละอย่าง ครับ
อันนี้จะเป็นน้ำตาลออกทองแดงนิดหน่อย
ครับ มีม่วงชมพูแจมฮะ
อ่ะมาดูตัวนี้ผู้ชมครับนี่ อันนี้คือ
ตัวนี้นะฮะ
วั
วังพิกุลครับ
งพิกุล
ใช่ครับวังพิกุลอ่ะโทษนะฮะใบใหม่เขานะครับเนี่ย
โอ้สวยนะ กัดเต็มๆแล้วเขาจะเป็นสี อะไรพี่
แต่ว่าผมว่า อันนี้ก็สวยดีนะ <laughs> อันนี้ออกชมพูด้วยฮะมีชมพูมาแจมด้วย
อ๋อกัดเต็มๆแล้วเขาจะมีชมพู
ใช่ครับ
แต่ชมพูคือเขียวหายไปแล้วก็จะมีชมพูมาแทน
ครับ
สวยนะ เป็นไม้มาจากไหนครับตัวนี้
อันนี้ผมสั่งมาฮะ
สั่งมาเนาะ
ครับ
รู้บอกสวนได้ไหม
มันจำไม่ได้แล้วฮะมันเยอะ <laughs> มันจำไม่ได้
มันเยอะ
อันไหนที่ ถูกตาโอเคเอามาเลย <laughs>
ตัวนี้ครับชมว่าตัวนี้
แล้วก็มาทำมาเนาะ อันนี้เป็นสีกัญจนาครับ
สีกาญจนาภิเษก
รุ่นแรกนั่นเลยฮะนะครับ
รุ่นแรกเลยนะ
ใช่ครับ
รุ่นเก่ากึกเลยนะแต่ว่าตอนนี้รุ่นแผงไปเยอะแล้วนะ
ครับ ที่2ที่3นะครับตอนนี้
ใช่ครับไปเยอะแล้วอันนี้รุ่นเก่ากึกเลยผู้ชมครับ
ใช่ครับใช่ฮะ
ไม้เก่านะอันนี้เรามาบนไม้เก่านะ ตัวนี้
อันนี้นพเก้าครับ
นพเก้า
นพเก้า
นพเก้าที่ยังไม่ทันได้แปลงร่างนะ
ใช่ครับเดี๋ยวครับอันนี้หน้าแดงอย่างเดียวครับ
ใช่ไหม หน้าแดงอย่างเดียวยังไม่ได้แปลงร่างเลย
ครับ
ตัวนี้คือตัวฟอร์มใหญ่ที่เราดูเมื่อกี้นางกิรินี
ใช่ครับ ใช่ครับมันกินนิดนึง
ตัวนี้เมืองเกาะ
อันนี้ก่อเกียรติฮะ
โอ้เมืองเกาะมาดำเลยครับผู้ชมครับนี่ดู
ครับดำมันข้างนอกเขาจะดำนะเขาขาวเขาแทบจะไม่เหลือเลยฮะ นะเพราะเขาปรับตามสภาพนะฮะ
สวยนะ
ครับ
แล้วแต่พื้นที่ด้วยใช่ไหมพี่เวลาเราเลี้ยงเนาะ
ใช่ครับ แต่เขาจะได้จุดชมพูมาสวย
อ๋อจุดชมพูมาสวย
แล้วก็จะจากขาวจะเป็นเหลืองนะฮะเหลืองก็เริ่มมาแล้วฮะก็จะสวยตรงนี้
มันเจาะจงไม่ได้หรอกไม้ทุกวันนี้
ใช่ครับ ฮะ
เพราะว่าหนึ่งในการผ่าไม้สามารถแผงได้
อ่า ได้ใช่ครับ
ครับ มันไม่แปลกหรอกครับผู้ชมครับเมืองเกาะเกร็ดสามารถเป็นอย่างอื่นได้นะ
อืม อ่าครับ
ครับเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับ
อย่าไปยึดติดกับตัวเก่า นะไอตัวเก่าเอาตัวโบราณเนี่ยผมยึดติดอยู่นะ
ครับ
ไอตัวรุ่นใหม่ตัวนี้ไปเยอะแล้วอ่ะเนี่ย
อ่า
ไปกันเยอะแล้วนะครับ
ครับครับ
ตัวนี้สวยนะ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้ฮะ
ลูกไม้เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับลูกไม้
โอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเกิดไม้แรงยังไม่ทันเข้าตัวนี้กำลังสวยเลยนะ
สวยสวยครับสวย
นะ ไม่ต่ำกว่าพันนะเนี่ย
ครับสวยฮะ
<laughs> อันนี้
<laughs> บางทีผมปล่อยผมจะเสียดายเลยลูกไม้สวย
สุโขทัยหรือเปล่าครับพี่
ใช่ครับสุโขทัยสองนะฮะ
สุโขทัย2นะ
ใช่ครับ
เฟส2นะผู้ชมนะไม่ใช่สุโขทัย 1นะ1กับ2แตกต่างกันยังไงพี่
ครับครับ โอ้มันก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันนี้เป็นสองนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องไปค้นหาอีกที ต่างกันตรงไหน
หนึ่งน่าจะยาวกว่าไหม
อ่า
หางยาวกว่าไหม
น่าจะแหลมด้วยยาวกว่าประมาณใช่
แหลมกว่าเนาะ 2เขาจะออกอ้วนๆแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะที่ทรงเดียวกัน
ครับ อ่า
อินโทรชิตหรือว่าอะไรนะนว
อินทรชิตก็ได้หรือว่าไอ้สุรเสนมัน
สุรเสน
สุรเสนก็มีอยู่นะครับ
สุรเสนใบใหญ่
มันนี่ไงนี่ฮะสุรเสนนะครับแต่คนละสีกันนะฮะทรงเดียวกันครับ
นี่ไงนี่ ตัวนี้ นี่นะ ทรงเดียวกัน
อ่าครับ
พูดถึงทรงใบตัวนี้เป็นไม้ทรงใบหอกไหม
ใช่ครับ
ทรงหอกนะ แต่ว่าไผ่ก็ไม่ใช่ถ้าไผ่ต้องเล็กกว่านี้
ครับขอบจะหยักนะฮะ
เราเปิดตัวราหูอมจันทร์ไปแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปปิดราหูอมจันทร์เหมือนเดิม
ครับ
นี่ ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม
อันนี้ชายครับชาย
อันนี้
อันนี้อะไรนะมุกดาหารครับ
มุกดาหาร
ใช่ครับนี่มันคล้ายๆกับขุนไกรนะฮะคล้ายกันเลยครับ
อ๋อมุกดาหาร
มุกดาหาร
ทรงใบ นี่อันนี้ก็ใช่เหรอครับ
อันนี้ลูกของ
ลูกตัวนี้ลูกของมุกดาหาร
มุกดาหารใช่ครับ จะ
อ๋อมุกดาหารจะเป็นทรงนี้
ฮะ
ตระกูลเดียวกันกับพวกไอ
คือหน้าเขาออกจากเป็นไก่เลยได้
ที่แรกผมดูไกลๆเหมือนไอตัวนั้นเลยนะไอแสนนะ
ครับ
แต่ว่า
แสนคำแมน
นะ
คล้ายๆกันเลยครับ
แต่ว่าแสนเขาจะกลมใช่ไหม
ใช่ครับนั่นจะกลมกว่าใบเขาจะกลมกว่า
แสนคำแมนกับไอแสนทลาลมนะ
ฮะ ครับ
ก็จะออกมาคู่เดียวกัน
อ่าอ่า
ตัวนี้ เพชร
อันนี้มณีล้อมเพชรครับ
มณีล้อมเพชร
อ่า
อู้กัดแล้วนะ กัดสวยแล้วนะอันนี้เท่าไหร่ครับพี่อย่างนี้
อ่า อันนี้อยู่ที่250
250
ครับ
ไม่ถือกับว่าแพง
อ่า
นะราคาเหมือนมีหูด้วยไหม
อันนี้ดั้งเดิมเลยฮะ
อ๋อดั้งเดิม
มณีดั้งเดิมเลยครับ <laughs> แดงดำเลยฮะ
มณีดั้งเดิม โอ้อันนี้ผมนะครับผู้ชมนะ
อ่า อ่า
ผมก็น่าจะรู้แล้วนะว่าผมอะไร <laughs> อ่ะ
นะครับ อ่า
สวยสวยอ่ะขยับไปทางนั้นละครับนี้
ครับครับนะ
ใกล้จะถึงสุดท้ายแล้วโอ้ไม่ใช่ว่ามีแต่ดอกไอ้ไม่ใช่ว่ามีแต่บอนสีนะผู้ชมนะอันนี้คือ
ครับ อ่าคามิเลียครับ
ฮามิเลียเป็นไม้
เป็นไม้นำเข้าครับ
นำเข้า
อ่า
โอ
จากเมืองหนาวนะฮะ
้ มีหลายสีนะพี่
ใช่ครับหลายสีแต่ที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้ก็คือสีแดงกับสีชมพูแค่นั้นครับ
ครับ ดอกเนี้ยอยู่ได้นานไหม
โอ้เป็นอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ได้ฮะ
ดอกที่เข้าบานเหรอครับ
ใช่ครับพอเขาเหี่ยว
เหมือนพลาสติกเนาะ
ดอกข้างๆเขาขึ้นมาแทนนะฮะ
อ๋อมีหลายดอก
เนี่ยครับเริ่มเหี่ยวแล้ว
ถ้าอย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่ต้นใหญ่
อันนี้ปล่อยอยู่ที่ 3,000 ครับ
3,000
อันนี้5 ปีแล้วนะฮะเลี้ยง
5 ปีแล้ว
ใช่ครับ
อยู่บ้านเราได้สบาย
ก็ ได้ฮะได้แต่เขาจะโตช้าหน่อยหนึ่ง
เป็นไม้จากประเทศอะไรฮะนำเข้ามาเนี่ย
จากญี่ปุ่นจากทางเย็นๆนะฮะ
ทางเย็นๆเนาะ
ทางอะไรนิวซีแลนด์อะไร
แล้วบ้านเราถ้ามันไม่หนาวมันอันนี้นะไหมอ่ะ
เขาก็อยู่ได้ฮะ
อยู่ได้ปกติ
อยู่ได้ครับดอกเขาจะออกได้ออกตลอดทั้งปีแล้วก็เป็นอยู่ในร่มนะฮะเขาไม่ชอบแดดนะฮะครับ
อ๋อ ครับ
อยู่ในร่มเลย
ตัวนี้นะผู้ชมนะตอนนี้มีอยู่กี่สีนะสองสีแล้วครับ
นะฮะ ครับสองสีฮะต้นใหญ่นี่จะเป็นสีแดงต้นเล็กจะเป็นสีชมพูครับ
มีสี แดง อ๋อมีสีแดงกับสีชมพูต้นเล็กต้นเล็กอย่างนี้เท่าไหร่
ครับ อันนี้อยู่ที่600ครับ
นี่นะ
ใช่ครับ
จะมีดอกนะ
ใช่ครับดอกกำลังมาเต็มเลยฮะ
นี่มีดอกแล้ว เล็กๆก็มีนี่เห็นไหมเล็กๆก็มีดอก
อันนี้เป็นแดงฮะเหลืออยู่กระถางเดียวปล่อยไปที่300ฮะ
อ๋อ อ่ะ
ครับ
เรากลับมาเข้าบอนสีกันเป็น <laughs>
<laughs>
อ่ะมาต่อตรงนี้ผีเสื้อมังกร
อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ
เอ้าทำไมหางเป็นอย่างนี้อ่ะ
ใช่ครับมันเป็นไม้แปลกมากนะฮะ
มีครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับนี่เขาเป็นของเขาเองนะผมไม่ได้ทำนะฮะ
ผมน่าจะเป็น
<laughs>
พระจันทร์เสี้ยวนะผู้ชมนะได้นะ
ใช่ อันนี้มัน
ไม่ได้ทำนะ
ไม่หลุดไงฮะ
อ๋อ
มันแฉกเลยครับ
ผ่ามาอย่างนี้
เป็นเหมือนหัวมังกรนั่นแหละ
เนี่ยเห็นไหมต้นกำเนิดเขาก็เป็นอย่างนี้ผู้ชมไม่ใช่ว่าไม้ฉีกนะไม่ใช่เขาฉีกนะ
ใช่ครับ ไม่ฮะเขาเป็นตาม
เขาออกมาเป็นอย่างนี้
พันธุ์ของเขา เขาน่าจะแผงนะตัวเนี้ย
แข็งไหมครับ
ใช่ครับ แล้วลูกเขานะฮะลูกเขาก็มีนะฮะ
แข็งมาจากอะไร อ๋อนี่ลูกเขาก็มี
ใช่ครับลูกเขานี่ฮะยังมาเลยฮะเนี่ยเลขยังมาเลยครับเนี่ยฮะ
อ๋อครึ่งเดียวครึ่งเดียว
ครับ มีครึ่งเดียวเอง
แปลกอยู่นะมีไม้แปลกๆนะผู้ชมนะ
<laughs> ครับ ใช่ฮะ
ครึ่งเดียวนะ
ก็มีครึ่งเดียว
ถือว่าสวยเลย ถ้าใครชอบไม้แปลกตัวนี้อันนี้อย่างนี้เท่าไหร่
50 บาทครับต้นลูกครับ
โอ้50 บาทนี่นะ
ครับต้นลูกฮะ50 บาท
โอ้ถือว่าสวยนะผู้ชมนะนี่นะไม้แปลกนะ
ครับ ครับแข็งแรงแล้วนะครับ เอาไม่แข็งก็
ถ้าแต่ก่อนไม้ป้ายไม่ทันมาตัวนี้เราจะคิดว่าเป็นไม้ป้ายนะ
ครับ
กำลังอะนะ แต่ตอนนี้ กลายเป็นไม้แปลกไปแล้วครับผู้ชมครับ อันนี้เหมือน อ๋อเพชรเหรอครับพี่
เพชรลาการฮะ
เพชรลาการ
ใช่ครับ
อู้ตระกูลเพชรนี่มีหลายรูปแบบเนาะ
โอ้เยอะครับ นับไม่ถ้วนนะหลายเพชรเหลือเกิน
อู้มีต้นไม้ดำๆชมครับมาดูเองก็แล้วกันนะ
<laughs> ครับ
เราถ่ายให้เป็นคร่าวๆชมถ้าอยากจะเห็นแบบจ่าๆนี่ต้องมาดูที่ร้านที่นี่นะครับ
ครับ
เอามาหมดหรือยังครับอยู่ที่บ้าน
โอ้ยังครับ
ยังนะยังมีอีกเยอะ
ก็มีเยอะ <laughs> เยอะพอสมควร <laughs> ครับ
ถามว่าหมดมันไม่หมดหรอกครับ ตัวนี้มีหูครับพี่ไม้อะไร
ก็นี่ฮะราหูอมจันทร์นะ
อ๋อเหรอ
นี่ครับหูเขาเต็มเลยฮะเนี่ยมาเต็มเลยครับเนี่ย
นี่ชมราหูอมจันทร์นะ
ถ้า เขาได้อายุเขาหูเขาจะมานะครับ
มีใบเขาจะหนากว่านี้ไหม ไม่หนาแล้วใช่ไหม
ก็ไม่น่าจะหนาแล้วถ้าก็ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับเนี่ย
แต่ว่ามีหูนะ
ครับหูเข้ามาแต่ต้นตัวนี้ก็มา
ที่จริง มีหูนี่ ใบทรงเนี้ยมีหูอ่ะอีกอันนึงก็คือไอ้หนุมานนะชมนะ
ใช่ครับ
ใบบางแล้วมีหูแต่หูใหญ่นะไม่ใช่หูเล็กๆนะ
ตระกูลหนุมานแทบทุกตัวนะจะมีหูนะฮะ
ครับ อืม โอ้ราหูตัวนี้50 บาทเองเหรอ
มีกระถางเล็กนะฮะกระถาง
อ๋อกระถางเล็กตรงนี้ 50 บาท
6 นิ้วก็ 100ครับ
หรือคน100 ขึ้นมาตรงนี้เป็น1,000 นะผู้ชมนะ
ครับ ครับ ครับ
ราหูถือว่ายังได้อยู่นะราคานะผู้ชมนะและเป็นไม้ที่กินใจใครหลายๆคนเยอะแยะ
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่า ตอนที่เขากำลังดังๆอยู่ในเกษตรยังไม่ได้เลยนะผู้ชมนะราหูนะครับ จะหาตัวอย่างมาถ่ายให้กับท่านผู้ชมยังไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเก็บไม้โบราณอย่างนี้ไว้ดีนะครับนะถ้าไม่มีมาเอาที่นี่นะครับ
ครับ
มีหลายๆอย่างตัวนี้อันนี้เป็น
อันไหนฮะอันนี้เป็นสาวนครครับ
สาวนคร
ใช่ครับ
ไฟสี
ใช่ครับ
อ๋อ สวยนะสวยนะ เอาวันนี้ นี่ วันนี้แม่ขลา
ครับไม่มีไม่ขลาครับบอนกาบครับ
เป็นไม้บอนกาบ
ใช่ครับบอนกาบ
มีลูกไหมครับพี่
โอ้ลูกเขากำลังยังไม่โตฮะ
ยังไม่โตนะ
ก็เบบีมากเอามายังไม่ได้
โอ้พี่เขาจัดร้านสวยนะ ประมาณนี้ครับผู้ชมครับยังไงเดี๋ยวให้พี่เขาฝาก ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าไปที่
คือสวน
สวน
ก็ไม่เชิงสวนนะฮะก็คือปลูกไว้หลั
เป็นความชอบของเราเอาอย่างนี้ดีกว่า
งบ้านหลังอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าสนใจก็ไปแวะได้ฮะ
แต่ตอนนี้มันเยอะแล้ว
อยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าค่ายเสนีค่ายตชดนะฮะ
ครับ
ทางออกสกล
ครับ
เลยสี่แยกบิ๊กซีไปหน่อยไฟแดงแรกนะครับ
ครับ ครับ
ติดกับคาแคร์เลยครับ ตรงนั้นเลยฮะ
ถ้าเกิดว่าไปไม่ถูกมีเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร 098-613-0674 ฮะ
ครับ
โทรได้ครับ
พี่อะไรครับ
ผมชื่อเอาชื่อสวนไหม
เอาชื่อสวนนะ
PNP ครับ
PNP อ๋อ
ครับสวนก็ไม่เชิงสวนนะ
โอเคครับ
อนาคตอาจจะมีสวน
อนาคตอาจจะมีสวนดังด้วยนะแม่เนาะ
ครับ ครับ
<laughs> ปิดท้ายด้วยตัวนี้ก็แล้วกันผู้ชมครับตัวนี้สวยมากเลยนะ
อันนี้เพชรเมืองน่านครับ
เพชรเมืองน่านนะ
เหลืองเขากำลังมาครับ
ครับ อันนี้ขึ้นทางเหนือเจ้านะครับ
ครับ
อันนั้นก็เป็นบอล
อันนั้นเป็นช้างขาวโอกิครับ
ตะกอน เป็นก่อนเป็น rare item เลยนะตัวนี้นะ <laughs> เอาประมาณนี้ผู้ชมครับใครอยากเห็นหลากหลายกว่านี้ต้องมาที่นี่ไม่งั้นก็โทรไปที่สวนแต่ว่าช่วงนี้พี่เขากำลังจัดร้านอยู่ที่นี่ยังจะยุ่งอยู่
ใช่ ฮะ
ถ้าไปก็ต้องหลังจากนี้ไปเนาะพี่เนาะ
ครับก็หลังจากวันงานนะฮะ
โอเค ครับ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ